สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำจับฉ่ายนะคะ จับฉ่ายเห็ด3อย่างนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ผัดอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ มาดูค่ะ ในกระทะนี่ของเราก็จะเป็นน้ำมันนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมานะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ โดยประมาณนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนนะคะ มันกระเด็นค่ะ ต้องลุกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ เห็ดค่ะ วันนี้เราเลือกเห็ดหูหนู เห็ดหอม แล้วก็เห็ดขาวนะคะ3หัวนะคะ อย่างละเท่าๆกันนะคะ30 กรัมนะคะ เห็ด3อย่าง อย่างละ30 กรัมนะคะ ลงไปผัดให้หอมค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสของเรานะคะ ปรุงรสก็จะประกอบด้วย เต้าเจี้ยว2ช้อน น้ำปลา2ช้อนนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วนะคะ2ช้อนค่ะ แล้วก็ดอกเกลือนะคะ1ช้อนชาค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ดูนะคะ ผัดอย่างไรให้อร่อย 1ของที่นำมาต้องสดใหม่ค่ะ 2ไฟค่ะ ผักที่มาต้องสดใหม่ ไช้เท้าค่ะ100 กรัมค่ะ โดยประมาณนะคะ ไช้เท้า100 กรัม ใส่ลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเป็น ก็เรียกว่ากะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีสัก200 กรัมนะคะ แล้วก็คะน้านะคะ คะน้า200 กรัมเหมือนกันค่ะ คะน้าสดใหม่จากวันนี้ สดใหม่นะคะ จากสวนกระทุ่มแบนนะคะ สวนกระทุ่มแบนค่ะ ละค่ะ ใส่ไปให้หมดนะคะ จะได้แซ่บๆค่ะ มันแห้งไปก็เติมน้ำหน่อยได้นะคะ เพื่อที่จะให้ผักน่วมค่ะ ต้องใช้ทัพพีมาช่วยแล้วค่ะ จะได้เร็วขึ้น เร่งไฟได้นะคะ ทัพพีช่วยค่ะ ละค่ะไฟมาแล้วค่ะ วันนี้ยังเป็นใบอยู่เลยฉีกสักนิดหนึ่ง ใครชอบ ขึ้นช่ายก็ใส่ขึ้นช่ายได้นะคะใส่ให้หอมๆค่ะ ผักก็ตามชอบเลยค่ะ ตามชอบได้นะคะผัก หลงค่ะหลง เอาละค่ะผักให้น่วมนะคะ เริ่มน่วมแล้วค่ะ หอมไหมคะยังไม่หอมตอนนี้ยังไม่หอม เราให้ผักน่วมก่อนถึงจะหอม นะ เอาละค่ะ จากนั้น เราจะเติมน้ำนะคะ น้ำที่เราใช้นี้จะต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะกับข้าวจะได้อยู่ทนนานค่ะ อย่างนี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปสัก20 นาทีนะคะให้น่วมนะคะ ใครชอบน้ำตาลก็หยอดน้ำตาลไปค่ะ ชิมรสได้ตามใจปรารถนา ขั้นตอนอร่อยนี่นะคะตรงนี้แหละค่ะ ตอนผัดกับปรุงรสนะคะแล้วก็ผักที่เลือกมานะคะ อร่อยค่ะลองทำดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เดือดนะคะนี่ค่ะเห็นไหมวันนี้เห็ดของเราก็สวยผักสวยเห็ดสวยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปสัก20 นาทีนะคะ แล้วก็ปรุงรสก็ ประมาณนี้นะคะลองทำดูนะคะอร่อยค่ะจับฉ่ายสูตรบ้านเราอร่อยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ